เหตุฆาตกรรมปริศนาในบ้านพักย่านวิภาวดีนะครับพบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นถึงอดีตเจ้าหน้าที่เอกอัครราชทูตนะครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำครับและมีการใช้ลังกระดาษกล่องกระดาษเนี่ยปิดทับไว้คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันนะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจว่าได้กลิ่นไม่พึงประสงค์คือกลิ่นเหม็นสาบเนี่ยออกมาหลายวันแล้วครับ เนี่ยครับผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกพุทธิพงษ์หงทองนะครับรองสารวัตรสอบสวนรับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตในห้องน้ำภายในบ้านเลขที่ 159/14 ครับหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งนะครับในซอยวิภาวดีรังสิต 20 จึงมีการไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุครับก็ทั้งตำรวจสน.สุทธิสารนะครับแล้วก็พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบร่วมกันที่เกิดเหตุเป็นบ้านหรูสูง3ชั้นครับพบบ้านถูกล็อกจากด้านนอกพบห้องนอนเปิดไฟอยู่ครับทั้งนี้เนี่ยมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแจ้งตำรวจพบว่าได้กลิ่นรุนแรงที่บ้านหลังดังกล่าวมาแล้ว 2-3 วัน เจ้าหน้าที่จึงเข้ามาตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณชั้น 2 ภายในห้องน้ำ โดยมีกล่องกระดาษสีน้ำตาลประมาณ 3-4 กล่องเนี่ยปิดทับร่างกายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันผู้เสียชีวิตเป็นอดีตเจ้าที่เอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก มีรายงานระบุนะครับว่าจากการสอบถามพยานแวดล้อมพบว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเพิ่งจะมีการปรับปรุงรีโนเวทต่อเติมได้เพียงแค่1เดือนเท่านั้นเองผู้เสียชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่คนเดียวครับจนกระทั่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาเจ้าของบ้านเนี่ยนัดช่างเพื่อจะมาต่อเติมบ้านแต่ช่างพยายามกดกริ่งเพื่อที่จะขอเข้าไปทำงานแต่ไม่มีใครมาเปิดประตูและได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกมาจากบ้านจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบครับ ตำรวจสน.สุทธิสารนะครับพร้อมกับพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ตรวจสอบกัน หมู่บ้านดังกล่าวนะครับไม่อนุญาตให้คนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปด้านใน แล้วก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่แน่ชัดถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตนะครับอยู่ในห้องน้ำแล้วเป็นเหตุฆาตกรรมหรือไม่อะไรยังไงคงต้องรอการแถลงข่าวรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งครับ